เคยรู้สึกแบบนี้ไหม เวลามีคนหันมามองคุณพร้อมกันหลายๆ คน หรือตอนที่ใครสักคนเอ่ยชื่อคุณขึ้นมากลางวงสนทนา แทนที่จะรู้สึกดีใจ คุณกลับรู้สึกเหมือนตัวหดเล็กลง อยากจะหายตัวไปจากตรงนั้นเสียดื้อๆ ความรู้สึกเหมือนถูกสปอตไลท์ส่องจังๆ ทั้งที่ไม่ได้อยู่บนเวที ความรู้สึกที่อยากจะกลมกลืนไปกับผนังห้อง ไม่อยากให้ใครสังเกตเห็น มันคืออะไรกันแน่ ทำไมบางคนถึงโหยหาการเป็นที่สนใจ ในขณะที่สำหรับคุณแล้ว มันกลับเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจอย่างบอกไม่ถูก คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าพฤติกรรมแบบนี้คือความขี้อาย เป็นคำง่ายๆที่ใช้อธิบายทุกอย่าง บางคนอาจจะมองไปไกลกว่านั้น ว่าคุณหยิ่งหรือเข้าถึงยาก เพราะคุณไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก ไม่พยายามทำตัวให้โดดเด่นเหมือนคนอื่น หรือในทางตรงกันข้าม ก็อาจจะมองว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง คิดว่าคุณกลัวการถูกตัดสิน กลัวว่าจะทำอะไรผิดพลาดต่อหน้าคนอื่น มันเป็นเหมือนป้ายที่ถูกคนอื่นแปะไว้บนหน้าผาก โดยที่เราไม่ได้ร้องขอเลยสักนิด แต่ความจริงแล้ว เบื้องหลังความต้องการที่จะหลบออกจากแสงไฟนั้น มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความกลัวหรือความไม่มั่นใจเสมอไป ในทางกลับกัน มันอาจจะเป็นการปกป้องบางอย่างที่เปราะบางและสำคัญมากๆ นั่นคือพื้นที่ปลอดภัยภายในใจของคุณ ลองนึกภาพตามนะ ว่าจิตใจของคุณเหมือนบ้านหลังหนึ่ง บ้านที่มีห้องโปรด มีมุมสงบสงบ มีของสะสมที่คุณรัก การเป็นจุดสนใจก็เหมือนกับเปิดประตูหน้าบ้านทิ้งไว้ เปิดไฟทุกดวง เปิดหน้าต่างทุกบาน ให้ใครต่อใครมองเข้ามาเห็นทุกซอกทุกมุมของบ้าน ทุกสายตาที่จับจ้อง ก็เหมือนกับคนแปลกหน้าที่เดินมาหยุดยืนมองที่หน้าต่างบ้านคุณ ไม่ได้เข้ามาทำร้าย แต่การถูกจ้องมองตลอดเวลา มันทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นส่วนตัว มันสูญเสียความรู้สึกปลอดภัย และความสงบในบ้านของตัวเอง มันไม่ใช่ว่าคุณไม่ชอบให้มีแขกมาเยี่ยมบ้านนะ คุณชอบ แต่คุณอยากเป็นคนเลือกเองว่าจะเชิญใครเข้ามานั่งคุยในห้องรับแขกที่แสนสบายใจของคุณบ้าง คุณอยากจะนั่งคุยกับเพื่อนสนิทหนึ่งหรือสองคน แลกเปลี่ยนเรื่องราวที่ลึกซึ้ง มากกว่าการจัดงานปาร์ตี้ใหญ่โตที่เต็มไปด้วยคนรู้จักผิวเผินที่เดินสวนกันไปมา อีกอย่างหนึ่งที่คนมักเข้าใจผิด คือการสับสนระหว่างการไม่ชอบเป็นจุดสนใจ กับความขี้อาย สองอย่างนี้ดูคล้ายกัน แต่รากของมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ความขี้อายมักจะมาจากความกลัวการถูกตัดสินในแง่ลบ กลัวว่าจะพูดอะไรผิดไป กลัวว่าจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่น มันคือความกังวลต่อการประเมินของสังคม แต่การไม่ชอบเป็นจุดสนใจนั้น มันอาจไม่ได้มาจากความกลัวเลยก็ได้ แต่มันมาจากการจัดการพลังงานของตัวเอง คุณรู้ตัวดีว่าพลังงานทางสังคมของคุณมีจำกัด มันเหมือนกับแบตเตอรี่โทรศัพท์ที่ชาร์จได้ไม่เร็วเท่าคนอื่น การต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกจับจ้อง ต้องคอยรับมือกับสายตาและความคาดหวังของคนจำนวนมาก มันเหมือนกับการเปิดใช้งานทุกแอปพลิเคชันในโทรศัพท์พร้อมกัน แบตเตอรี่ของคุณจะลดลงฮวบฮาบอย่างรวดเร็ว และเมื่อพลังงานหมด คุณก็จะรู้สึกเหนื่อยล้า ว่างเปล่า และต้องการเวลาอยู่กับตัวเองเพื่อชาร์จพลังกลับคืนมา ภายนอก คุณอาจจะดูนิ่งๆ เงียบๆ ในวงสนทนา คนอื่นอาจจะคิดว่าเบื่อ ไม่สนใจ หรือไม่มีอะไรจะพูด แต่ความจริงแล้ว ภายในหัวของคุณอาจจะไม่เงียบเลยสักนิด โลกของคุณอาจจะกำลังทำงานอย่างหนัก สมองของคุณอาจจะกำลังประมวลผลทุกคำพูด ทุกสีหน้า ทุกการเคลื่อนไหวของคนรอบข้าง คุณกำลังฟังอย่างตั้งใจ กำลังคิดตาม กำลังเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ เข้าด้วยกัน พลังงานของคุณกำลังถูกใช้ไปกับการสังเกตและทำความเข้าใจ ไม่ใช่การแสดงออก เพื่อให้คนอื่นหันมามอง มันคือความแตกต่างระหว่างการรับเข้ากับการส่งออก คนที่ชอบเป็นจุดสนใจ อาจจะมีความสุขกับการส่งออกพลังงาน การแสดงความคิดเห็น การเล่าเรื่องตลก การทำให้บรรยากาศครึกครื้น ในขณะที่คุณอาจจะพบความสุขและความหมายจากการรับเข้า การซึมซับบรรยากาศ การฟังเรื่องราวของคนอื่น การมองเห็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่คนอื่นอาจมองข้ามไป แล้วคุณล่ะ ลองถามตัวเองดูสิ ครั้งสุดท้ายที่คุณต้องไปงานเลี้ยง หรืออยู่ในที่ประชุมที่มีคนเยอะๆ คุณรู้สึกอย่างไร คุณรู้สึกตื่นเต้น มีพลัง หรือรู้สึกเหมือนถูกสูบพลังงานออกไปจนหมด การพูดคุยแบบตัวต่อตัวกับเพื่อนสนิท กับการต้องแนะนำตัวเองต่อหน้าคนแปลกหน้า สามสิบ คน อะไรทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเองมากกว่ากัน ความสุขของคุณมาจากการได้รับการยอมรับจากคนหมู่มาก หรือมาจากการเชื่อมต่อกับใครสักคนได้อย่างลึกซึ้งและจริงใจ คำตอบของคำถามเหล่านี้ไม่ได้มีผิดมีถูก มันแค่บอกให้เรารู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน และเราต้องการสภาพแวดล้อมแบบไหนเพื่อที่จะรู้สึกดีกับตัวเอง การที่คุณไม่ชอบเป็นจุดสนใจ มันไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีอะไรดีจะแสดงให้โลกเห็น แต่มันแปลว่าคุณเลือกที่จะแสดงมันออกมาในรูปแบบที่ต่างออกไป คุณอาจจะไม่ใช่คนที่พูดเสียงดังที่สุดในห้อง แต่คุณอาจจะเป็นคนที่มีคำแนะนำที่ดีที่สุดเมื่อเพื่อนต้องการ คุณอาจจะไม่ใช่ดาวเด่นของงานปาร์ตี้ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่นั่งฟังปัญหาของใครบางคนได้ทั้งคืน คุณค่าของคุณไม่ได้ผูกติดอยู่กับปริมาณของความสนใจที่คุณได้รับ ลองคิดดูสิ ศิลปินบางคนสร้างสรรค์ผลงานที่ยิ่งใหญ่ในห้องทำงานที่เงียบสงัด นักเขียนบางคนถ่ายทอดเรื่องราวที่เปลี่ยนโลกได้จากโต๊ะเขียนหนังสือตัวเดียว พวกเขาไม่จำเป็นต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนเพื่อสร้างคุณค่า แต่พวกเขาสร้างมันขึ้นมาจากโลกภายในที่ลุ่มลึกของตัวเอง ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกอยากจะหลบเลี่ยงสายตาผู้คน หรือปฏิเสธคำเชิญให้ขึ้นไปพูดอะไรสักอย่างบนเวที อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองว่าขี้ขลาดหรือไม่ดีพอ ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ มองว่ามันคือการที่คุณกำลังซื่อสัตย์ต่อธรรมชาติของตัวเอง คือการที่คุณปกป้องพลังงานอันมีค่าของคุณเอาไว้ คือการที่คุณกำลังเลือกที่จะใช้พลังงานนั้น ไปกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายกับคนไม่กี่คน มากกว่าการสร้างความประทับใจผิวเผินให้กับคนจำนวนมาก การไม่ชอบเป็นจุดสนใจ มันไม่ใช่ข้อบกพร่อง มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องแก้ไขให้หายไป แต่มันคือลักษณะเฉพาะตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณ มันคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นนักสังเกตที่เฉียบคม และเป็นเพื่อนที่จริงใจ มันคือความสามารถในการค้นหาความสุขและความสงบได้จากภายใน โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งเสียงปรบมือหรือคำชื่นชมจากโลกภายนอก และนั่นไม่ใช่ความอ่อนแอเลยสักนิด แต่มันคือความเข้มแข็งในรูปแบบที่เงียบงันและงดงามที่สุด โอบกอดความเงียบของคุณไว้ เพราะในความเงียบนั้น คุณอาจจะได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้นที่เคย ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันตรงนี้จนจบนะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้คุณโอบกอดความเงียบของตัวเองได้แน่นขึ้น หรือเข้าใจใครบางคนที่อยู่รอบตัวคุณได้มากขึ้น ว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะยืนอยู่ข้างๆเวที แทนที่จะขึ้นไปยืนอยู่กลางแสงไฟ ถ้าคุณชอบการเดินทางเข้ามาสำรวจจิตใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้เติบโตไปด้วยกันในตอนต่อไป